เอาการนมผงไป
จำได้เหรอครับ
จำได้มีหลักฐานครับหลักฐานดีใช่เขามี
อ๋อแหละครับ
เดี๋ยวมันมีกล้องวงจรปิดอยู่
มีแต่ลำปางเชียงใหม่ก็มีครับ
มีกล้องวงจรปิดอย่างนี้
เจ้าเดียวกันนี่เรามันก็
คนเดียวกันเลยรถคันเดียวกันคนเดียวกันเลย
คนเดียวกัน
ซึ่งเขาอยากมีข้อมูลมาตลอดแล้วมันก็คนนี้นะ
เขาหมายเอาตลอดที่สาขาที่ลำปาง
อ๋อครับแล้วมันว่าจอดไหนฮะในปีนั้นรถ
ตอนนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่สิ
อ๋อครับ ฟังอิสระ
เขาพอตลอดเลย
อ๋อ
เขากระจายข้อมูล
แล้วสาขาแปลนี่มันมากี่เตียแล้ว
อย่างหม้อประตูชัยแล้วก็อย่างตองนี่โดนไปคนละสองรอบแล้วกันแต่น้องโดนสองรอบแล้วแต่สาขาอื่นบ่แน่ใจ
อืม ครับครับเอามันมาเอานมอย่างนะครับนะ
มันตะเวน น้องผมสูตรหนึ่งสูตรสองเลย
ลักเลยทิ้งทรัพย์
ลักครับ มันมาปุ๊บมันสไปกระเป๋าบางทีเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
มันปุ๊บ น้องอยู่กันสองคนใช่น้องก็อยู่สายงานกันนี่ครับ
ครับ ครับ
แล้วมันมาปุ๊บมันมาแอบปุ๊บมันเซฟกระเป๋าปุ๊บมันก็ทำไปซื้ออย่างอื่นเนี่ย5 บาท10 บาทเนี่ย
อืม
เป็นรถแจ๊สสีขาวเหรอ
อืม
เจ้าสีขาวกย
ลำปางเหรอ
5600ลำปาง
โอ้
เออคือออกพูดนอนออนห้องมากับมาแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
มาพบกับ
เดี๋ยวสแกนจะได้นะเดี๋ยวผมปีหาบอกป้าเขาหรือ
ถือกระบองมาตัวแล้วกันทีนี้มันมีอะไรกัน
โอ
เปลี่ยน
ก็ออกก็วิ่งออกไปเลยมัน
เคโอเค
เนี่ย
วิ่งขึ้นรถกับถอย
อืม
เดี๋ยวสแกนของตัวผมจะส่งให้
รถเลย
เดี๋ยวนะคะ
มันมีข้อมูล
ประมาณเดือนไหนอะ
เดือนนี้แหละค่ะพี่ เอ้ย
นี่
โอ้
ต้นเดือนใช่ปะ
ต้นเดือนต้นเดือน
เป็นแก๊งนมผงจะเอาแต่นมผงมันแพงนะกล่องหนึ่งเป็น500ก่อนนะครั้งที่แล้วมันเอาตัวนี้ไปค่ะ
แล้วก็ไปเลี้ยงส่ง
กล่องหนึ่งมันก็ 500-600ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันตราย เข้ามา
ซึ่งเป็นแก๊งที่ทางเราเนี่ย
ครับ
ก็มีการฝากเตือนกันแล้วว่าไอ้คนร้ายลักษณะ
ใช่ คือส่งใช่มีการส่งนี้ไปคือทุก
ไหนไหนอันไหนนะ
เดี๋ยวนะ
แก๊งอะไรนะ
มันไปก่อน
แก๊งนมผงหนูตั้งเอง
แก๊งนมผงเหรอเออเขาเอาทั่วภาคเหนือเลยหรือว่าไง
อะไรนะ อันเนี้ยของ มันมีสองสาขาอีกสาขาหนึ่ง ประตูชัย
อืม
ค่ะประตูของประตูชัย
อืม
อันนี้มันรวมกัน2,000กว่าบาท แล้วมันก็มีที่เขาส่งมา อันนี้เป็นสาขาตลาดต้นยางที่ลำปาง
อืม
ที่ของหนูนี่หมดศูนย์ไปเท่าไหร่ละ
แล้วก็มีอันนี้ ในวันเดียวกันเนี่ยค่ะตี 1เนี่ยอยู่ที่แพร่ตี 4นี่อยู่ที่ลำปาง
เขาเข้ามานี่มีลักษณะข่มขู่บ้างไหมหรือว่าทำตัวเป็นเด็กเล็กๆอายุประมาณเท่าไหร่
ไม่ค่ะ หนูไม่แน่ใจนะ แต่ว่า เขาไปขาย เขาก็จำทะเบียนรถได้
เพราะ เราเห็นปุ๊บเรามันใช่แน่นอนมันมาแล้วใช่ไหม
คือใช่แน่นอนค่ะหนู
ใช่แน่นอน
เขาชื่อน้องอะไร
ก็เลย เดินไปบอกน้อง
บัณฑิต
ฮะ
ผู้ชายข้างหลังว่าไอ้คนที่เคย
ชื่อแต่
ชื่อแก้ว
ขโมยนมร้านเราอ่ะ
บัณฑิต
มันมา
ละ
บัณฑิต
บัณฑิตนามสกุลเนาะ
แล้วน้องมันก็เลยเดินออกมาข้างนอก หนูก็เลยเดินไปดู
โอ้นามสกุลยาน
ฮะ
ทะเบียนรถว่าใช่ไหม
ยานวราพร
ก็คือใช่คันเดียวกันเลย
ยาน
แล้วก็เดินไปบอกพี่ตำรวจ
วรา
ยานวรา
เนี่ยค่ะ
วรา
พร
กระบองก็ปืนพกมาแล้วนี่เป็นคนอยู่ใต้รถไอ้นอกออกบ้าน เดี๋ยวมันอันตรายอ่ะ
ตีหนึ่งฝ่ายได้ยิน
แต่เราก่อนนี้เอาอย่าง
เอากันน้องผงเหมือนกัน
ค่ะ
เราก่อนนมผง
น้องผงทุกครั้งเลยเอาแต่น้องผงเลย
เขาเอาแต่นมผง มันจะขโมยแต่นมผง
เอาเยอะก่อน
ทุกสาขาโดนหมดเลย
ที่มีราคาแพง
อ๋อ
มันจะได้เอาเฉพาะเอานมยี่ห้อนี้เหรอ ถูกแล้ว ว่าเรา
เอากาเสียหายหรือเอา เดี๋ยวนี้เอากาเสียหายเขาไปนี้กันเถอะ
ใจแล้วนะ มันไปลากไหนไหม
บ่ได้ลากเขาไป